ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้น เทน้ำเปล่าลงไปค่ะ โอเคค่ะ นั้นนะคะเราทำการเขย่าโดยวนเป็นวงกลมลักษณะแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆค่ะ วนไปลักษณะอย่างนี้นะคะ สังเกตว่าตัวน้ำผึ้งเนี่ยจะเริ่ม แตกวงเป็นลักษณะคล้ายๆรังผึ้งนะคะ ลายของน้ำผึ้งเนี่ยจะเป็นของแท้นะคะ ลักษณะจะเป็นลายคล้ายๆรังผึ้งแบบนี้ค่ะ ซึ่งลักษณะจะแตกต่างจากน้ำผึ้งไม่แท้นะคะ ซึ่งน้ำผึ้งไม่แท้เนี่ยเมื่อเราวนแบบนี้แล้ว มันจะละลายไปกับน้ำเลย โดยไม่เป็น ดวงๆแบบรังผึ้งแบบนี้นะคะ